สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับที่หนึ่งครั้ง ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้ ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลดเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสองนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท หกสิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ส่วน spot gold มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์ห้าสามจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์ห้าสามจุดสองศูนย์ศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสี่สาม เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ
แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ